สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งนะครับ โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งนะฮะจะสวัสดีทำไมอีกครั้งวะ เฮ้ย ปวดหัวปวดหัวมากโอเคเอาเป็นว่าสวัสดีนะครับ อ่ะนั่นแหละนะ แล้ววันนี้อยู่กับเกมอ่ะ A Good Day to Die Hard นะฮะ เป็นวันที่ดีที่จะตายยากค่ะวันที่ดีที่จะตายยากนะ หน้าไปออกมาจาก <laughs> หน้าโคตรจี โอ้โหโอ้โหแล้วก็ถือปืนเอาเดี๋ยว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 ไอ้รูปที่เห็นเมื่อกี้มันหมายความว่าไงวะ วิ่ง วิ่ง นะ วิ่งฮะ ตอนนี้ถ้าเกิด ว่างเนี่ยผมน่าจะทำโปรเจกต์ไปก็ดีนะครับไม่แน่ใจว่าจะทำหรือเปล่านะครับ เก็บเกาะเก็บเกาะ เออ โอเค เอ้ยกระสุนหมด โช อืม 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 อุ้ย อืม double kill double kill เออเชื่อ เลือดจึงเหลือ6 อืม อืม โปรแกรมที่ใช้อัดนี่มีผล กับความยากของเกมมากมาก มากมายชนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถามว่าทำไมชอบอัดตอนแบบที่มันเหลือน้อยๆว้าวิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งหนีก่อนตอนนี้รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วกระสุน ยิง แล้วก็กระโดดถีบ อืมอืม เหลือหนึ่งแล้วอ้วตาย โอเคครับ ตายครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล ว่าผมเลเวล20แล้วนะครับ เกม A Good Day to Die Hard นี่เป็นเกมหนึ่งที่ ชื่นชอบนะ จริงๆ โอเค โอเค กลับมากันต่อนะครับ อุ้ย อือหือ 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 มากันเป็นเบื่อเลย sure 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 โอ้ยครับครับครับ อืม ครับ reload reload มาเลย โย่ สะดุดสะดุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเค โอเคแล้วเราจะต้องใช้ตัวช่วย